สวัสดีค่ะ เมื่อ 50 ปีก่อนไม่มีใครเคยคิดว่าพืชผลเหล่านี้จะปลูกได้ในเมืองไทย และเช่นกันไม่มีใครเคยคิดว่าจะเห็นภาพเหล่านี้เกิดขึ้นกับชาวเขาบนดอยสูง ชาวเขากับพืชผลและไม้ดอกเมืองหนาว ชนเผ่าที่ตั้งถิ่นฐานอยู่บนพื้นที่สูง ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารอันอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทย พวกเขาหาเลี้ยงชีพด้วยการแผ้วถางป่าเพื่อปลูกฝิ่นและทำไร่เลื่อนลอย ส่งผลให้สภาพสังคมและสิ่งแวดล้อมของประเทศเสื่อมโทรมลง เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรตามพื้นที่ทุรกันดารทางภาคเหนือของประเทศไทย ทรงทราบว่าพวกเขายากจนและดำรงชีวิตด้วยการปลูกฝิ่น ทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการพระราชทานความช่วยเหลือเพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้น และดำรงรักษาป่าต้นน้ำลำธารสำคัญของประเทศให้คงอยู่ โครงการหลวงจึงได้ถือกำเนิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2512 ด้วยพระราชประสงค์ 4 ประการ คือ ช่วยชาวเขาเพื่อมนุษยธรรม ช่วยชาวไทยโดยลดการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ กำจัดการปลูกฝิ่น รักษาดิน และใช้พื้นที่ให้ถูกต้อง โดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุน ดำเนินงานและได้รับงบประมาณสนับสนุนจากมิตรประเทศต่างๆ โดยมีอาสาสมัครจากมหาวิทยาลัยและหน่วยงานร่วมดำเนินงาน ทำให้การปฏิบัติงานก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตาและความห่วงใยที่พระราชทานแก่พสกนิกร ไม่เว้นแม้แต่ชนเผ่าที่อาศัยอยู่บนพื้นที่สูง จึงทรงต้องตรากตรำพระวรกาย ไม่ว่าเส้นทางนั้นจะทุรกันดารแสนเข็ญและอันตรายเพียงใด เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนดังที่ผ่านมา เมื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งโครงการหลวง สิ่งสำคัญอันดับแรกในการแก้ปัญหาบนพื้นที่สูง คือการบุกเบิก วิจัย หาพันธุ์พืช เพื่อมาทดแทนพืชเสพติด จากท้อลูกเล็กๆ จึงกลับกลายเป็นพืชพันธุ์ต่างประเทศผลโต และยังมีผักเมืองหนาวไม้ดอกเมืองหนาวเกิดขึ้นอีกมากมาย
แต่ตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วก็ทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องกุหลาบนะฮะกุหลาบตัดดอก ซึ่งเราก็ได้เริ่มทำการวิจัยมาตั้งแต่ปี 25 นะฮะแล้วก็คัดสำหรับทำการวิจัยเอาไว้เพียงแค่ 4,000 เท่านั้นนะฮะโดยการใช้ ติดตานะฮะบนสต็อกก็คือเปลี่ยนยอดใหม่นะครับซึ่ง มีความสามารถในการหาอาหารได้เก่ง นะแล้วก็ทนต่อสภาพแวดล้อม
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเปลี่ยนสถานภาพโครงการหลวงเป็นมูลนิธิโครงการหลวงเมื่อปีพุทธศักราช 2535 เพื่อให้เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ที่ถาวรมั่นคง มีการบริหารงานภายในคล่องตัว มีประสิทธิภาพในการดำเนินงานและเกิดผลดียิ่งขึ้น โดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อเป็นทรัพย์สินเริ่มแรกของมูลนิธิจำนวน 500,000 บาท ในระยะเวลาของการเปลี่ยนแปลงเป็นมูลนิธิโครงการหลวง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ดำเนินงานต่างๆหลายแห่ง เพื่อทรงติดตามความก้าวหน้าและพระราชทานคำแนะนำแก่หน่วยงานเจ้าหน้าที่โครงการหลวงและเกษตรกร การเสด็จไปในพื้นที่ดำเนินงานต่างๆของมูลนิธิโครงการหลวงแต่ละครั้งทรงให้ความสนพระทัยในเรื่องของแหล่งน้ำและการใช้พื้นที่อย่างเหมาะสมและความเป็นอยู่ของราษฎร ทำให้การดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงมีความก้าวหน้าและประสบผลสำเร็จในการสร้างคุณภาพชีวิตของราษฎรบนพื้นที่สูงอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันจึงเห็นได้โดยทั่วไปตามยอดดอยต่างๆที่มีการเพาะปลูกพืชผลเมืองหนาวมากมายหลายชนิดจากที่ไม่เคยมีการปลูกในเมืองไทยมาก่อนทำให้ชนเผ่าต่างๆสามารถช่วยเหลือตนเองมีรายได้มากกว่าการทำไร่เลื่อนลอยและปลูกฝิ่น พระราชดำริในการจัดตั้งสถานีวิจัยและศูนย์พัฒนาโครงการหลวงรวม 39 แห่งใน 6 จังหวัดภาคเหนือ เปลี่ยนวิถีการดำรงชีวิตเกิดรายได้ที่มั่นคงพอเพียงสามารถตั้งถิ่นฐานที่ถาวร ในระยะเวลา 50 กว่าปีที่ผ่านมาจากพืชผลไม่กี่ชนิดในช่วงเริ่มแรกได้เพิ่มขึ้นมากกว่า 350 ชนิด ทำให้ชาวไทยได้มีพืชผลเขตหนาวรับประทานกันในประเทศลดการนำเข้า ทำให้ชุมชนบนพื้นที่สูงเหล่านี้มีสิ่งอำนวยประโยชน์ทางด้านสาธารณูปโภคขั้นมูลฐานตลอดจนด้านการศึกษาและสาธารณสุขส่งผลให้การดำรงชีวิตอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน
เรามีอาชีพ มีรายได้มั่งคง
หมู่เฮามีน้ำกินน้ำใช้ครับ
เราได้ไปโรงเรียนและเราได้เรียนหนังสือค่ะ
เวลาเจ็บป่วยเขาก็มีอนามัยดูแล
มูลนิธิโครงการหลวงได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตให้กับราษฎรบนพื้นที่สูงกว่า 200,000 คน ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พวกเขามีรายได้เพิ่มขึ้นจากการปลูกพืชชนิดใหม่ ซึ่งมากกว่าฝิ่นหลายสิบเท่าตัว ไร่ฝิ่นเปลี่ยนสภาพเป็นแปลงพืชผัก ผลไม้ดอกไม้เมืองหนาวจำนวนมากกว่า 350 ชนิด แน่นอนพวกเขามีความสุขมากขึ้นกว่าแต่ก่อนค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ